สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับสมาชิกพี่น้องทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube นะครับผมคลิปนี้มาพบกับแนวทางนะครับหวยธกสนะครับพี่ๆงวดประจำวันที่ สิบหกนะครับธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆปกติแล้วนะครับหวยธกสผมจะลงแค่ พี่ๆพี่ๆเนาะสมาชิกในกลุ่มนะครับจะลงแค่ในกลุ่มแนวทางนะครับในช่องทาง YouTube ก็ไม่ค่อยได้ลงนะครับวันนี้เนาะวันนี้ได้มีโอกาสได้ลงก็ท่านใดชื่นชอบยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็ขอให้มาปังๆในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะครับผม ก่อนเข้าไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือนทุกครั้งแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆนะครับสมาชิกท่านใดที่อาจจะเพิ่งแวะเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับ สำหรับแนวทางของเราในงวดนี้นะครับเลขตารางนะครับ เลขเด่นตารางนะครับผมก็จะให้ไปที่หกตัวนะครับพี่ๆก็จะมีในที่ เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขห้า เลขหก เลขเก้า เลขเจ็ดนะครับผม ห้าหกศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดนะครับ สำหรับในตัวเน้นนะครับพี่ๆ ตัวเน้นเลขตารางนะครับพี่ๆในงวดนี้ เลขตารางนะครับในงวดนี้ผมให้ไปที่เลข ศูนย์แล้วก็ เลขหนึ่งนะครับผม ศูนย์กับหนึ่งนะครับ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเด่นละสี่คู่นะครับสลับ หวยธกสนะครับในตัวเน้นตัวเจาะนะครับจะเน้นให้อย่างละสองคู่นะครับพี่ๆ ก็จะมีในที่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก ศูนย์ห้า ศูนย์หกนะครับผม อันนี้ในตัวเน้นตัวเจาะนะครับท่านใดชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สามตัวนะครับ สามตัวผมให้ไปสองชุดนะครับผมก็จะเป็นในที่ ศูนย์หนึ่งหก หนึ่งศูนย์หกนะครับแล้วก็ หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆน้องสำหรับแนวทาง หวยธกสนะครับท่านใดชื่นชอบยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้ใครที่เข้ามารับชมขอให้ดวงเฮงดวงปังนะครับผมกราบสวัสดีครับ